Make ที่ใช้กับการทำการนัดเนาะ เช่น Did you make an appointment? ก็แปลว่าคุณได้ทำการนัดไว้ไหม Did you make an appointment? Did you make an appointment? ก็แปลว่าคุณได้ทำการนัดไว้ไหมนั่นเอง Make แปลว่าทำเนาะ เมื่อมาใช้กับคำว่า up make up ก็แปลว่าตัดสินใจได้เหมือนกัน เช่น Make up your mind first and then tell me ก็แปลว่าตัดสินใจให้ได้ก่อนนะ แล้วค่อยมาบอกฉันนั่นเอง Make up your mind first and then tell me. Make up your mind first and then tell me ก็แปลว่าตัดสินใจให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาบอกฉันนั่นเอง You need to make a decision right now ก็แปลว่าคุณจำเป็นต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้นั่นเอง You need to make a decision right now. You need to make a decision right now ก็แปลว่าคุณจำเป็นต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้นั่นเอง You make my world a better place ก็แปลว่าคุณทำให้โลกของฉันดีขึ้นหรือคุณทำให้โลกของฉันน่าอยู่มากขึ้นนั่นเอง You make my world a better place. You make my world a better place ก็แปลว่าคุณทำให้โลกของฉันดีขึ้นหรือคุณทำให้โลกของฉันน่าอยู่มากขึ้นนั่นเอง อย่าทำให้ฉันต้องรอคุณก็จะพูดว่า Do not make me wait for you. Do not make me wait for you. Do not make me wait for you ก็แปลว่าอย่าทำให้ฉันต้องรอคุณนั่นเอง Make ใช้กับการทำอาหารเนาะ เช่น ฉันจะทำอาหารเย็นคืนนี้ก็จะพูดว่า I will make the dinner tonight. I will make the dinner tonight. I will make the dinner tonight ก็แปลว่าฉันจะทำอาหารเย็นคืนนี้นั่นเอง Make ที่ใช้กับการทำให้หัวเราะเนาะ เช่น เธอทำให้ฉันหัวเราะได้เสมอ ก็จะพูดว่า She's always make me laugh. She always makes me laugh. She's always makes me laugh ก็แปลว่าเธอทำให้ฉันหัวเราะได้เสมอนั่นเอง Make แปลว่าทำเนาะ อย่างเช่นใช้กับการทำตัวตามสบาย เช่น โปรดทำตัวตามสบาย ก็จะพูดว่า Please make yourself at home. Please make yourself at home. Please make yourself at home ก็แปลว่าโปรดทำตัวตามสบายหรือทำตัวตามสบายเลยนั่นเองครับ Make ใช้กับการทำอาหารก็ได้เหมือนกัน เช่น ภรรยาของฉันทำอาหารเย็นก็จะพูดว่า My wife makes dinner. My wife makes dinner. My wife makes dinner ก็แปลว่า ภรรยาของฉันทำอาหารเย็นนั่นเอง คำว่า make ที่แปลว่าทำเนาะ ยังแปลได้แบบทำเงินหรือหาเงินก็ได้เหมือนกัน เช่น เขาหาเงินได้เยอะมากก็จะพูดว่า She makes a lot of money. She makes a lot of money. She makes a lot of money. ก็แปลว่าเขาหาเงินได้เยอะมากหรือเขาทำเงินได้เยอะมากนั่นเอง คุณทำให้ฉันมีความสุขก็จะพูดว่า You make me happy. You make me happy. You make me happy ก็แปลว่าคุณทำให้ฉันมีความสุขนั่นเอง ของหวานทำให้คุณอ้วนก็จะพูดว่า Sweets make you fat. Sweets make you fat. Sweets make you fat ก็แปลว่าของหวานทำให้คุณอ้วนนั่นเอง Make แปลว่าทำหรือทำให้เนาะ เขาทำให้ฉันยิ้มก็จะพูดว่า He makes me smile. He makes me smile. He makes me smile ก็แปลว่าเขาทำให้ฉันยิ้มนั่นเอง